สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ แน่นอนครับกลับมาเช่นนี้มีวาระด่วนมาพูดคุยกัน เป็นประเด็นอย่างมากในตอนนี้นะครับ กับประเด็นของเกิร์ลกรุ๊ปกัมพูชาวงใหม่ที่กำลังจะกำเนิดเกิดขึ้น ซึ่งบอกได้เลยว่าเกินเหตุไปจริงๆนะผมไม่เข้าใจว่าทางช่องทางกฎหมายมันมีวิธีการเล่นงาน พวกเขาได้ไหม นอกจากการ report เพื่อสั่งสอนพวกเขา เรื่องทรัพย์สินทางปัญญา มันหากินกันง่ายขนาดนี้หรือ มันหลายครั้งแล้วกับกัมพูชานะครับ เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของกัมพูชานี้มันค่อนข้างชัดเจนนะจะว่าไม่ศึกษาคงไม่ใช่ เพราะวงนี้ดังพอสมควรนะฮะ โฟร์อีฟ จากประเทศไทย เคยไปโชว์ในระดับนานาชาติมามากมายนะครับ แล้วก็เป็นวงที่ผมเคยชื่นชมไปก่อน ก่อนนี้ไปโชว์ที่ลาว แล้วก็เป็นวงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะ สมาชิกแต่ละคนคือโดดเด่น โจริน ไมาย พัน ฝ้าย ตาออม อาอายแฮนนา คือแต่ละคนมีจุดเด่นของตัวเองที่แตกต่างกันนะ อย่างไม โฟร์อีฟ เงี้ย แสดงหนังแสดงซีรีส์โด่งดังมากมาย ที่แอดชอบสุดๆนี่ก็บทบาทแม่นาค เป็นแม่นาคที่สวยมาก แล้วโคตรอิน ฉะนั้นผมถือว่าวงนี้สร้างมา mass เพลงร้อยล้านก็มี ดนตรีสดก็มัน ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเกิร์ลกรุ๊ปแห่งประเทศไทยนี่คือเกิร์ลกรุ๊ป star ตัวจริง แห่งยุค แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยดันตั้งชื่อวงว่า โฟร์อีฟ เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนคำให้มันดูแตกต่างขึ้นมานิดหนึ่ง เหมือนจงใจ โดยการใส่ตัว R ลงท้าย ไอตัว R เนี่ย โฟร์อีฟ ก็มีเพลงเหมือนกันนะ จะบอกให้ ปล่อยไว้แบบนี้คงจะมีพิกซี่ตามมานอกจาก โฟร์อีฟ แล้วยังไปเลียนแบบเพลงของ เอทีส จาก K-pop อีก งานนี้เดือดกันทั้งแฟนคลับของ โฟร์อีฟ เดือดกันทั้งแฟนคลับของ เอทีส K-pop กับ T-pop เอือมระอาสุดๆในตอนนี้ แต่ของกัมพูชาเนี่ยมีสมาชิกนะสามคนนะฮะ เพิ่งปล่อย teaser ออกมา สื่อต่างประเทศฮะ K-pop New Y นะฮะ ได้ออกมาบอกว่าเกิร์ลกรุ๊ปกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าลอกเลียนแบบ เอ็ม วี เพลงของ เอทีส บอยแบนด์ชั้นนำของเกาหลี เป็นเป้าการโจมตีอย่างมาก บอยแบนด์ K-pop ปล่อยเพลงซึ่งเป็นซิงเกิลนำจากมินิอัลบั้มของพวกเขา แต่เกิร์ลกรุ๊ปกัมพูชาปล่อย teaser วิดีโอซิงเกิลเปิดตัวพวกเขา Silly Love Game ที่มีความยาว ยี่สิบหก วินาที จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงว่าวิดีโอนี้ลอกเลียนแบบมาจากเพลงของ เอทีส อย่างแน่นอน มีความคล้ายคลึงกันระหว่างวิดีโอ เอทีส มองข้ามไม่ได้กับทีมหมากรุกการตั้งค่าพื้นหลังที่คล้ายคลึงกัน เกินกว่าที่จะเป็นเรื่องบังเอิญ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่วิดีโอถูกศิลปินต่างชาติลอกเลียนแบบ ก่อนหน้านี้ก็มีหลายเพลงนะกัมพูชาถือว่าเป็นประเด็นมากมาย เรื่องนี้ไม่ดีเลยฮะ มันส่งผลเสียนะ พอเกาหลีเอาไปตีข่าวแบบนี้มันก็ไปเหมารวมไงว่าเนี่ย โฟร์อีฟ นะ ตั้งใจชัดๆ โลกระอุฮะ ทวิตเตอร์ระอุเลยวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย ไปดูความคิดเห็นฮะของชาวเอเชียนะทั้งแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายว่ายังไงกันบ้างเนี่ยนอกจากเกิร์ลกรุ๊ปกัมพูชาจะก๊อปปี้ เอ็ม วี ของ เอทีส แล้วโลโก้ของพวกเขายังดูคล้ายคลึงกับ โฟร์อีฟ ที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งจากประเทศไทย แม้ว่า โฟร์อีฟ จะมี ชื่อเพลงที่มีตัว R นี้ด้วยแล้ว แต่ก็ยังเลียนแบบกันทั้งที่ไม่ใช่วงเดียวกันนะเนี่ยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะพวกเขาเป็นวงจากกัมพูชาที่มีชื่อคล้ายกับ โฟร์อีฟ จากประเทศไทย เนื่องจาก โฟร์อีฟ จากประเทศไทยมีชื่อเพลงที่เหมือนกับวงจากกัมพูชาด้วย คนอาจจะเข้าใจผิดได้นะความคิดเห็นต่อมาฮะกล่าวว่าช่วยกัน report พวกเขาหน่อย เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า โฟร์อีฟ ไปก๊อปจริงๆเนี่ยพวกคุณวงที่เลียนแบบ ATEEZ คือเกิร์ลกรุ๊ปจากกัมพูชาไม่ใช่ โฟร์อีฟ จากประเทศไทย พวกเขาไม่ใช่วงเดียวกัน กรุณาหยุดเผยแพร่ข้อมูลเชิงผิดๆได้แล้ว เพราะมันมีเกาหลีที่บอกว่าเป็นวงเดียวกันอยู่นะนี่ฮะก็เลยมีคนอธิบายฮะโฟพวกเขาไม่ใช่ โฟร์อีฟ โปรดอย่าเข้าใจผิดศิลปินของฉัน พวกเขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากกัมพูชา ส่วน โฟร์อีฟ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปจากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับ คุณขอลอกการบ้านคนอื่น แค่แน่ใจว่าอย่าให้มันเห็นชัดก็พอแบบนี้นี่ฮะการอ้างสิทธิ์ของ Cambodia ประเทศในการคัดลอกเนี่ยคุณไม่สามารถเป็นเหมือน ATEEZ ได้ เพราะ ATEEZ คือ the king ความคิดเห็นต่อมาครับนี่ไม่ใช่คล้ายๆกันมันคือแนวคิดเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมาครับแฟนๆหลายคนเข้าใจผิดว่าคือ โฟร์อีฟ ความคิดเห็นต่อมาครับถูกต้องตอนนี้วงนี้เลียนแบบ ATEEZ แต่แฟนๆบางส่วนเข้าใจผิดว่าคือ โฟร์อีฟ จากประเทศไทย เมื่อคำค้นหาว่า โฟร์อีฟ ก็แสดงว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปของประเทศไทยที่มีชื่อเสียง และกัมพูชาก็ตั้งชื่อคล้ายกับประเทศไทย บางส่วนเข้าใจผิดและวิจารณ์วงของพวกเราไปนี่ฮะความคิดเห็นต่อมาครับโอ้พระเจ้าลองนึกภาพการผลิตผลงานเพลงใหม่และลอกเลียนรูปแบบ เอ็ม วี ของวงอื่นมาดูน่าเขินเกินไปไหมความคิดเห็นต่อมาครับพวกเขาทำแบบนั้นมาเป็นเวลานานแล้วที่ประเทศไทยโดนประจำความคิดเห็นต่อมา ATEEZ ยังคงเป็นที่หนึ่งอย่าลอกเลียนแบบพวกเขานะไอเดียมันแพงการคิดคอนเซปต์มาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยความคิดเห็นต่อมาครับเฮ้ ATEEZ คุณคิดค่าบริการเท่าไหร่คุณต้องคิดตามราคาตามจริงใช่ไหมความคิดเห็นต่อมาครับกัมพูชาไม่เข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์หรือยังไงพวกเขาคือกัมพูชาไม่ใช่ไทยแลนด์แถมยังก๊อปปี้เกิร์ลกรุ๊ป โฟร์อีฟ อีกด้วยพวกเขามีสมาชิกเจ็ดคนไม่ใช่สามคนความคิดเห็นต่อมาครับนั่นคือสิ่งที่เลวร้ายมากนะพวกเขาทำเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติทั้งที่นั่นคือลิขสิทธิ์ส่วนบุคคลพวกเขามีวิธีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงความคิดเห็นต่อมาให้กล่าวว่าคุณมีบุคลากรที่ไร้สติปัญญาหรือเปล่าทำไมถึงมัวแต่ก๊อปปี้ความคิดเห็นต่อมาครับหยุดทำให้เราอับอายลบสิ่งนี้และหาแนวคิดใหม่ๆที่เป็นต้นฉบับไม่ใช่เช่นคุณงั้นบริษัทจะฟ้องร้องคุณความคิดเห็นต่อมาครับเรื่องนี้มันน่าอายมากสำหรับคุณคุณยังไม่รู้อีกเหรอตื่นได้แล้วหยุดลอกเลียนแบบคนอื่นและลองไอเดียใหม่ๆบ้างเถอะความคิดเห็นต่อมาครับโปรดหยุดทำให้เราอายด้วยการลอกเลียนแบบบอยแบนด์เกาหลีและสร้างคอนเซ็ปต์ของคุณเองซะความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าเมื่อคุณลอกเลียนแบบผลงานคุณจะไม่มีความสามารถในการดึงดูดความสนใจคนอื่นด้วยตัวเองเป็นเรื่องที่น่าอายมากนะความคิดเห็นต่อมาครับก๊อปปี้ทุกอย่างไม่อยากให้มันมากเกินไปแต่มันมากเกินไปเดบิวต์ก๊อปปี้บอยแบนด์เกาหลีและก๊อปปี้เกิร์ลกรุ๊ปของไทยในเวลาเดียวกันความคิดเห็นต่อมาครับพระเจ้าช่วยคุณก๊อปปี้ โฟร์อีฟ อย่างนั้นเหรอความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าขอร้องละผู้นำควรหารูปแบบใหม่เพราะส่วนมากก๊อปปี้ถ้ามีกลุ่มใหม่ก็ขอให้เป็นอะไรที่เป็นตัวของตัวเองอันนี้น่าจะแฟนกัมพูชาเองนะความคิดเห็นต่อมาครับคนไทยบอกว่าอันนี้ตั้งใจที่จะตั้งชื่อวงให้ใกล้เคียงกับ โฟร์อีฟ ของไทยหรือเปล่าไม่ได้อะไรนะแค่ถามเมนต่อมาก็เลยว่ามีหลักฐานอยู่บนกำแพงแล้วความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามีคนพูดถึง ATEEZ พวกเขาสามารถฟ้องร้องคุณได้ทุกเมื่อฉันคิดว่าคุณควรเปลี่ยนแนวคิดจะดีกว่าความคิดเห็นต่อมาครับอย่าทำตัวอย่างแย่ๆคุณไม่จำเป็นต้องดูความคิดเห็นจากต่างประเทศแต่พวกเขากำลังล้อเลียนคุณทั้งหมดคุณไม่รู้สึกอายลบมันซะเนี่ยเคอรี่คอรี่บอกว่าถอดสิ่งนี้ลงมันช่างเลวร้ายและน่าอายจริงๆที่จะลอกเลียนแบบผลงานกลุ่มอื่นอย่างชัดเจนคิดไอเดียของคุณเองก่อนที่จะโดนฟ้องร้องงานนี้น่ารังเกียจความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าหากพวกคุณ อยากประสบความสำเร็จทางด้านอุตสาหกรรมนี้แล้วก็คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะคัดลอกคนอื่นได้ตามใจชอบ ลองเปิดโลกกว้างดูสิ วงการในอาเซียนพัฒนาไปถึงไหนแล้วทำไมคุณถึงได้ท้าทายคนอื่นแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับจากแฟนคลับอาเซียนท่านหนึ่งบอกว่า โฟร์อีฟ เป็นที่รู้จักในไทยและอาเซียน คุณจะแสวงหาความสำเร็จจากการเลียนแบบคนอื่นอย่างนั้นน่ะเหรอ มันจะเกินไปหน่อย ถ้าหากวันหนึ่งคุณโดนเลียนแบบบ้างคุณจะทำยังไง มันน่าอายนะ นั่นแหละครับคือความคิดเห็นโดยทั่วไปของแฟนๆของทั้งสองวง ก็ต้องยอมรับนะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ และพวกเขาไม่หยุดนะครับ ไม่หยุดอยู่แค่นั้น แม้จะโดนตักเตือนมากมาย แต่พวกเขาเลือกที่จะปล่อย เอ็ม วี มานะเพิ่งจะปล่อยมาตอนที่ผมทำคลิปนี่แหละ แน่นอนบริบททุกอย่างไปก๊อปทางเกาหลีจริงๆ อย่าลืมนะครับว่ากัมพูชาเนี่ย ทเวนตี้วันก็ทำมาแล้วนะ เออทำมาหลายวงการนะ ไหมไทยของไทยก็โดนนะบ่เสียใจเลยที่เคยอกหัก เกินจะหยุดยั้งเกินจะควบคุม out of control ไปแล้วนะ ก็ต้องปล่อยให้ดับไปนะฮะ ไม่มีคนฟังเดี๋ยวก็ดับไปเอง มันยากที่จะทำให้วงการอุตสาหกรรมของกัมพูชาเติบโตขึ้นมา ถ้าไม่พึ่งพาความคิดของตัวเอง ให้มันเป็น signature เหมือนกับของเราที่ T-Pop ของเรานั้นกำลังเจริญเติบโตหลายๆวงเป็นที่รู้จัก โดยเฉพาะทุกวันนี้โลกโซเชียลมันมีหลายช่องทางนะที่จะโปรโมทเพลงของไทยให้ไปไกล บางคนอาจจะเล่นคลิปสั้นลงอย่างเงี้ยเพลงก็ดังได้ ต่อให้คุณเป็นศิลปินที่แบบว่าไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนามระดับโลก แต่ถ้าเพลงมัน mass มันติดหูเขาเต้นตามแล้วก็มันมีสิทธิ์ที่จะปังได้ ฉะนั้นเราก็สนับสนุนวงของเราต่อไป โฟร์อีฟ ของเรานี่คือมาตรฐาน original ของแท้นะครับ ใครได้ดูโชว์สดเป็นอะไรที่ดีมาก โดยเฉพาะเวลาที่มีแบบวงดนตรีเป็น backup ให้เต็ม steam นะ โคตรมัน ถ้าใครอยากเริ่มรู้จักก็ไปดู โฟร์อีฟ ที่ Big Mountain นะงาน Big Mountain สองพันยี่สิบสอง ได้ ผมก็ดูมาจากนั่นก็แบบว่าประทับใจถึงทุกวันนี้นะครับ สนับสนุนคนไทยของเราด้วย วันนี้ไปกันแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ด้วย ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ